สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน หลังจากที่ ประเมินระดับสมาธิของตนเองได้อย่างคร่าวๆมาแล้ว บางท่านเมื่อได้ปฏิบัติธรรมขั้นสูงต่อไป สิ่งที่จะเกิดตามมาคือฌานและญาณต่างๆ ฌานคือการเพ่งพิจารณาให้เห็นสิ่งเล็กๆ จุดเล็กๆที่อยู่ในความนิ่งสงบที่กำลังเพ่งพินิจอยู่ กล่าวคือเมื่อจิตตั้งมั่นเป็นสมาธิจนถึงขั้นอัปปมาสมาธิ จิตจะเข้าสู่รูปฌานสี่ซึ่งสิ่งเล็กๆหรือจุดเล็กๆที่อยู่ในความนิ่งสงบที่กำลังเพ่งพินิจนั้นคือรูปนิมิตและองค์ของฌาน จะเห็นว่ามีความเคลื่อนไหวอยู่ในความนิ่งสงบนั้นอยู่ รูปนิมิตจะนำไปใช้ประโยชน์ในการเจริญวิชชาสามอภิญญาหกและรูปสมาบัติต่อไป องค์ของฌานจะนำไปใช้ประโยชน์ในการเจริญสัมมาสมาธิ แล้วท่านเห็นอะไรบ้างจากการเจริญสมาธิ สิ่งที่ท่านเห็นจะนำมาประเมินระดับสมาธิและฌานต่างๆได้ องค์ของฌานมีห้าคือวิตกวิจารปิติสุขและอุเบกขา และเมื่อจิตเข้าสู่รูปฌานสี่แล้ว อารมณ์ของฌานจะมีอารมณ์เดียวเป็นเอกัคคตารมณ์ เมื่อจิตอยู่ในรูปฌานสี่การเสวยเวทนาจะเป็นเวทนาที่ไม่มีอามิส หรือไม่ได้เจือด้วยกามคุณห้าหรือปราศจากกามนั่นเอง เมื่อเห็นวิตกวิจารแสดงว่าอยู่ในปฐมฌานเสวยสุขเวทนา เมื่อเห็นปิติแสดงว่าอยู่ในทุติยฌานเสวยสุขเวทนา เมื่อเห็นสุขแสดงว่าอยู่ในตติยฌาน เสวยสุขเวทนา เมื่อเห็นอุเบกขาแสดงว่าอยู่ในจตุตถฌาน เสวยอุเบกขาเวทนา เมื่อเจริญสมาธิจนชำนาญคล่องแคล่วเป็นวสีห้าแล้ว จะสามารถเห็นการเกิดการดับของฌานและองค์ของฌาน โดยเห็นว่าฌานนั้นมีการเกิดการดับการเปลี่ยนแปลงแปรปรวนไปมาตลอดเวลาไม่สามารถที่จะบังคับบัญชาให้อยู่ในฌานใดฌานหนึ่งได้ตลอดเวลาตามต้องการได้ การเปลี่ยนฌานคือการเปลี่ยนองค์ของฌาน การเห็นฌานคือการเห็นองค์ของฌาน เมื่อเห็นว่าฌานและองค์ของฌานเป็นไปตามกฎไตรลักษณ์แสดงว่าเป็นสัมมาสมาธิ ส่วนรูปนิมิตที่จะนำไปใช้ประโยชน์ในการเจริญวิชาสามอภิญญาหกและอรูปสมาบัติจะขอกล่าวในคลิปอื่นๆเพราะจะต้องเข้าใจในบริกรรมนิมิตอุคหนิมิตและปฏิภาคนิมิตด้วย แต่จะขอกล่าวถึงอรูปสมาบัติชั้นวิญจานัญจายตนะฌาน คือการเพ่งพิจารณาวิญญาณเป็นอารมณ์ซึ่งในชั้นนี้จะเห็นการเกิดการดับของวิถีจิต จากการทำงานตามปกติธรรมชาติของเจตสิกและวิญญาณขันธ์หรือการทำงานของนามขันธ์ที่ปราศจากรูปนิมิตแล้วนั่นเอง โดยจิตที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นอยู่กับนามขันธ์ทั้งสี่แล้ววิถีจิตก็จะเกิดเกิดดับดับสลับกันไปเรื่อยๆเรียกว่าวนเวียนอยู่ในสังสารวัฏไม่รู้จักจบสิ้น เมื่อจิตปล่อยวางจากวิญญาณขันธ์ได้แล้ว นามขันธ์ก็ยังทำงานไปตามปกติตามธรรมชาติแต่จิตจะไม่นำมา ปรุงแต่งแล้วจึงไม่เกิดวิถีจิตดวงใหม่ขึ้นมาในขณะนั้นเรียกว่านิโรธสมาบัติหรือสัญญาเวทยิตนิโรธเมื่อออกจากสมาธิมาจิตอาจจะไปยึดติดกับขันธ์ห้าต่อก็ได้